ลองถามคำถามแล้วให้เขาตอบถ้าตอบถูกคุณได้ไปต่อ
ถ้า
จะคุยกันยังไงนะ
เฮ้ยต่อยเอาเฮ้ยต่อยเฮ้ยต่อยต่อยต่อยยานะเว้ย
อืมถามทำไมถามทำไม
ผมเลยลงให้อ่ะ
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เนี่ย
เดี๋ยว
ยิงฮิวยิงรถนะ
พี่ว่าสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
ครับผม คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ครับผม
จัดเลย
<laughs>
อ๋อเขาบอกว่าดีมากดีมาก
เฮ้ย เฮ้ย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000% จ้า อีอี
เฮ้ยนี่ไข่ตุ๋นขึ้นบอร์ดด้วย ไข่ตุ๋นครับทำไมถึงได้ขึ้นบอร์ดเงี้ยครับไข่ตุ๋น
ซื้อครับซื้อขั้น
ถุย
<chuckles>
ตรงจังเลยแม่ซื้อขั้นเฉย
แล้วก็ทำ quest ให้มันครบอ่ะ
นี่
ครับผม
เฮ้ย พี่ก็ครบนะทำไมพี่ยังไม่เท่าไข่ตุ๋นเลย
อ๋ออีกวิธีหนึ่งก็คือสุ่มตู้อีโวครับแล้วเกลือครับ <chuckles>
ครับผม
เกลือมากครับ <chuckles>
พามปิดจ็อบ
ถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะ
อืม
ครับ โอ้จบแล้ว
โอ้
เงียบกริบ
ดี
เล่น
เลย
กว่า
มุกมาดูสถานการณ์
<laughs> มันช้าไปนิดนึงพี่ <laughs> มันควรจะตอนที่เราทำภารกิจครบอะ ทิ้งช่วงไปหน่อยอ้าวไม่ลงที่เดิมหรอพี่
อ้าว พี่โดดเหรอเนี่ย
พี่โดดอะ
ไม่ทันละ
ไปบ้านเก่าเรา
อ๋อเลย
ดิ่งเลยพี่
ไม่ได้เอานกมานะพี่โอ้ก็ว่าทำไมเราลงช้าไม่ได้เอานกมา
อ้าว อ๋อ
อืม
สองตี้
สองตีว่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เอาถึงก่อนมั้ง
พี่มีลงบ้านยาวบ้านใหญ่คนนึง
โอ้ยเขาลงก่อนแล้วพี่
พี่ต้องไปบ้านยาวแล้วพี่ ไม่มี
ลงเลย
เฮ้ยเขาลง
ทางแล้ว
ลงเลยได้อยู่ได้อยู่เขาลงล่างไม่ลงบน
ข้างล่างในบ้านไม่มีคน
โอเคโอเค
เอาล้มหนึ่ง เอาล้มสอง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิงตรงไหนผมยังไม่มีปืนเลย
ข้างล่างไงเยอะแยะเลย
บ้านเนี่ยมาร์คอยู่อะ
อ้าวตายเลย
อยู่ซ้ายบ้านยาวอีกตัวหนึ่ง N N N ตัวหนึ่ง
ซ้ายซ้ายบ้านยาวตายแล้วพี่ตายเลย
ตายแล้วเอางั้นหมดตี้
เอ้า
เอาลาก่อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฮารุ
ลง
อาลื
อ่ะลือ
ว่าบู คิดดูฟาร์มทั้ง3ชั้นมีปืนพกไอ้ปืนฮิวกระบอกเดียว เฮ้ยแต่ได้ของดีที่สุด VSS ครับผม
เมื่อคืนไง ว้าวเมื่อคืนแบบปืนหิว <laughs> อุ้ยเอ้ย
เฮ้ยใครยิง
เฮ้ย
ทำไมจะน้องสาวถึงขั้นเจ็บน่าจะล้ม
กินบันได ไม่นะ
ไม่ล้มว่ะเดี๋ยวซ้ำไม่ล้มไหมล้มแล้วโอเคล้มแล้วไปแล้ว
ซ้ำนะ
หรือว่า
ล้มครับผม
คือผู้ชายด้วย
แตก
อันนี้ตี้สองเหรอ
ใช่ตีแจมพี่ ผมเจอแล้วนี่ไงอยู่ตรงผมเนี่ย น่าจะถึงกับดาวไม่ดาวก็แตกไม้วอลครับผมล้มครับผมจังหวะนี้ นะครับผมคุณสมบัติของชุดอีโวคือทำให้เรายิงแรงขึ้น 20% นะครับ
เกี่ยวเหรอพี่
ไม่เกี่ยว
หมายถึงเรายิงมันแรงขึ้น
ไม่เขาได้ยิงเราแรงขึ้นพี่
ครับผม
เห็นนี่ยิงซ้ำ <laughs> ยิงเลย
ใช่เฮ้ยเอาไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหลังไอ้วอหลังไอ้วอ
มันรู้ได้ไง อ๋อมันชุบเหรอ
อีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวนึงโอเค ผมซ้ำ แตกหนึ่ง
สอง
สวยพี่ โอ้โหตกใจกะจะวิ่งมาซ้ำเพื่อนมันมายังไงแล้วเพื่อนก็ไม่ชุบเลยนะ หันมาสวนเฉย
เพื่อนมันบอกว่าตัวใครตัวมันแล้วเพื่อนเอ๋ย ได้แล้วก็
เอ้ามีคนย่อพี่ข้างหลังอ่ะ
ฮะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยหลังพี่หนุ่ยอ่ะมันจะกัดตูดอยู่ละ
เฮ้ย เฮ้ยตกใจอ๋อ โทษสวัสดีครับ
สายย่อ
สวัสดีครับ
ไปดิ
พี่เอาไงเดียพี่ มันมาย่อ โอ้วางของให้โอ
คาบุกิเออดีเหมือนกันเออลูกไม่ค่อยมีอยู่
ครับเอ้ย ของมามอบอะ
โอ้
เออ
ดีดี แต่ก็ไม่บอกโถอยากเอาอยากตายเพราะปืนไอเคใช่ไหมเนี่ยหรือไง
อ้าวผมจะตั้งไอวอลทำไมเนี่ย
เออเอาปืนมาให้หมดเลย
หมอบลูกคานโอ้หมอบโอ้เหมือนหมอบ
หมอบด้วย
หัวคาบุกิด้วย
หมอบด้วย สายย่อไม่ได้เพิ่งออกมาจากผับปะเนี่ย
มันจะกัดตูด
ย่อใหญ่เลยฮะ
พี่หนุ่ยอยู่แล้วพี่จะบอกอยู่ไหน
พี่ไม่เห็นไงเมื่อกี้ไม่ได้มองข้างหลังไง
<laughs> ก็หลัง
เออ
โดนมันเอาเข่าแทงอยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ โหน่าสงสาร
แล้วมันไม่ไปเล่นมาย่อทำไมเนี่ยฮัลโหล
เออพี่ส่งให้เขาส่งเฮ้ยผมรถ
เอ้ยญาติมา
เออ
โอ้ยังเจ็บ
มันสปายเรียกเพื่อนมาเปล่าวะ
นี่ไงล้มไปดินี่ไงห้าวนัก
ย่อก่อนย่อให้ก่อน ย่อย่อย่อย่
ข่มข่มขืนศพ
อย่อ <laughs> เพื่อนมัน
เดี๋ยว ตัวใจเ
เฮ้ย
มาเพื่อน
ฮ้ยไม่เอา
มาอีกตัวโรงงานมาอีกตัว
ล่วง
อุ้ยแรงจัด SVD
เออ
โอ้โห
2 ดอกล่วง
ดอกเท่าไหร่พี่
ไม่อีกแล้ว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 
ล้มอีกหนึ่งครับผม VSS นี่
โอ้ผมยิงทุกตัวผมไม่ได้สักตัว
เฮ้ยมีกำแพง
โอ้พี่ยิงนัดละ100
พี่พจน์ซ้ายพี่พจน์กำแพงตรงประตูช่องเล็กเนี่ย
ยิงมันดิยิงมันดิ
ช่องแคบ
เฮ้ยใครยังไม่ได้เปิดตาล่าเปิด
เฮ้ย อุ้ย
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
นั่นน่ะยิงกันดิมันยิงพี่อยู่เดี๋ยวยิงมันดิยิงมันดิ
จัดเลย ยิงดิมันยิงพี่เนี่ย เฮ้ยมีอีกทีหนึ่งพี่มีอีกทีหนึ่งรั้วกำแพงรั้วกำแพง
ใครมาอีกวะ
อีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง
ล้มหนึ่งกำแพงล้มหนึ่งอีกตัว
สวย มาชุบที่น้อง
ดึงอยู่
กำแพงกำแพง
มาทุบเด็ก
ไม่เล่นแล้วอักยิงใครไม่ตาย
มันอยู่หลัง
เข้านัดละ 20
กำแพง
เฮ้ยมีห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำเต็มเลยอุ้ยร่วงอีกแล้วพี่อะไรวะเนี่ย
อุ้ยกี่ตัวกี่ตัว
สองตัวพี่สองตัว
โถมโถมโถม
จุบได้ตุ่นจุบได้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บทุกตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องน้ำพี่ ล้มไปหนึ่งแล้ว
ตายหมดยังพี่
อยู่ห้องน้ำเนี่ย
ดึงก่อนดึงก่อน
โอ้ยมัน
ล้อม
เดี๋ยวพี่จะ
เปิดขี้แน่เลย
โยนระเบิดเข้าไปเอาระเบิดบุ้ม
โอ้พี่ปายแม่น
โอ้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 
เอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วพี่โดนแล้ว
ตูม
แตกแหละ
นี่แน่เปิดตาล่า
แหละ แหละ
เฮ้ยมีไหมมีไหม
อะ
มีไหมโอ้โหอะไรนักหนาวในโรงงาน
มาอีกมาอีกมาอีก
มากันเลยพี่มากันแล้ว
เออ
เยอะจัง
หลังรถหลังรถหลังรถมันจะขึ้นรถ
แหละ
เอาล้มอีกหนึ่งครับผมไปรัดใครไว้
อุ้ยแย่
ยิงไม่ตายอ่ะ
<laughs> พี่ VS นั่นน่ะ นี่เราจะไม่หยุดตรงไหนใช่ไหมเราวิ่งวนแต่กับโรงงานกับหอนาฬิกาเนี่ย
ตีห้าตีห้าตีตีห้า
เฮ้ยมีมาอีกมีมาอีก
อีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะหอนาฬิกาป้อมปะพี่ใช่ป้อมปะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเลย
ไม่
ขึ้นแดงอ่ะขึ้นแดงหน้าเราเนี่ย
ไม่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจยังไม่เห็นหน้า
เฮ้ยป้อม ป้อมป้อม
ไม่เห็นหน้า <chuckles> ต้องเห็นหน้าก่อน
อุ่นไหมอ่ะ
ต้องเห็นหน้าก่อนถ้าหุ่นท้วมๆหน่อยอะน่าจะใช่ป้อม
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
ต้องดูที่ข้อมือด้วยนะพี่
ป้อม
เออถ้าใส่นาฬิกาเยอะๆอะน่าจะใช่
มันจะวิบวับวิบวับ
เฮ้ยมันอยู่ตรงข้ามพี่หนุ่ย
มี พี่มีอู้สองยาวด้วยอู้สองยาวยิงขู่มาเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่มีปืนชาร์จตุน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ผมเอา VS ชาร์จเลย
โอ้โหแตก
นี่ <chuckles>
โอ้
ไม่รู้
ไอ้นี่มันเอายามาให้อีกว่างมาก
โหมันฟาร์มเผื่อ
เอายามาให้
พลสเบียง <laughs> พลสเบียง
ในระเบียง เราจะวิ่งหาเกาะซะหน่อย
เพื่อนนี่ก็วิ่งตาม <chuckles>
ตามแจใช่ไหม
เฮ้ย กลางหมู่บ้าน
ครับพี่ คนเหรอพี่
คน
อ๋อ
แน่ๆไม่ใช่แย้แน่นอน
โอ้โห
นี่หน้าพี่เลย
โอ้โหยิงกันเดือดมาก
โอ้โหไอวอลอย่างเร็ว
ไอ้วอลอย่างไวเฮ้ยจ่อยอยู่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 
นึกว่าจะเล่นมุก
อุ้ย
อุ้ยเข้าหัว
ต
ตาย
โอ้ล้ม
าย
หมด อู้ยิงเข้าหัว
เดี๋ยว ดูพี่พจน์ก่อน
อยากได้สโคปจาก
แวบ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเอาโถยอย่าหลบ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมก็ยิงเข้าหัวเขาเหมือนกันพี่
จะฮิวพี่ โทษเพื่อนโทษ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 จะยิง
ยิงหัว
โอ้ไอ
ปืนฮิว
เอาเพื่อนเหรอ
วอลโคตรเยอะไอวอลอย่างเยอะ
จะยิงฮิวให้พี่พจน์ดันไปยิงเข้าหัวเขาเฉยดีไม่แตก
มาเลยพี่
เช็คก่อน พีค เฮ้ยมีไอ้วอมีไอ้วอ ตรงรั้วขาวครับผม
ผมก็มีผมมีไอวอลห้าลูก
เออพี่ก็มีพี่ก็มี
ครับพี่
หมายถึงว่ามีคนใช้ไอ้วอข้างหน้าครับ
แถว
โอ้ย
เนี่ยตรงแถวเราเนี่ยแถวบ้านใหญ่นี่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมข้างหลังอ๋อศัตรูอ๋อเพื่อนเรา
เต็มบ้านเลยเต็มบ้านเลย
โอ้โหเนี่ยมันยิงแล้วเนี่ยเห็นไหมมันยิงกันเนี่ย
ดาวหนึ่ง
เอาสวยน้อง
ชั้นสอง
บ้านใหญ่ชั้นสองโอ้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 โหเจ็บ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 
ชิดบ้านเลยชิดบ้านเลย
ดาว ดาวแล้ว
ชั้นสองดาวครับ
ดาวแล้วดาวแล้วใครผ่อนเนาะ
อ๋อพี่อะไรพร
ชาร์จจ้า ทีมงานชาร์จมา
ไม่ไหวเลยดาวแล้วไม่ผ่อน
อุ้ย
เฮ้ย
น่าจะดึงแล้วแหละ
เอาโถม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 มาเร็วมาเร็ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสองครับพี่ล้มสองล้มสองล้มสอง นะ
ตรงระเบียงโดดระเบียงโดดระเบียงโดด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 ไปบ้านรู้บ้านรู้บ้านรู้
โดดไปข้างล่าง
มันไปบ้านรู้
เจ็บมากเจ็บมาก
เร็ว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 
โอ้โหยิงโอ้ยิงยับโอ้โหหมดตี
อ้าวหมดแล้ว
ไอแหยม อ้าวเหลือแค่เพื่อนแล้วเอาไง
แยม หาละ
เอ้า
ดี
อีหยังวะ
เพื่อน
โอ้เพื่อน
เหลือแค่นายคนเดียวแล้วนะ <chuckles>
เอาไงดีอะ ยังไงดีอะพี่
ลองถามคำถามแล้วให้เขาตอบถ้าตอบถูกคุณได้ไปต่อ
ถ้า
จะคุยกันยังไงนะ
เฮ้ยต่อยเอาเฮ้ยต่อยเฮ้ยต่อยต่อยต่อยยานะเว้ย
อืมถามทำไมถามทำไม
ไปเลยลงให้อ่ะ
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
เดี๋ยว
ยิงฮิวยิงรถนะ
อ่ะพี่ว่าสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
ครับผม คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ครับผม
จัดเลย
<laughs>
อ๋อเขาบอกว่าดีมากดีมาก
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย
สตุน
เอาเลยพี่พี่เอาเลยยิงเลย
เออสักทีอ่ะ
เดี๋ยวไม่ถึกเดี๋ยวไม่ถึก
เออพี่พจน์อ่ะให้เกียรติพี่พจน์ดีกว่าให้พี่พจน์ดีกว่าพี่พจน์ดีเลยพี่
เอางี้ไปเลย
โอเค
รอพี่ทำไม
โอเคโอเคโอเค ยืนเฉยๆดิมันยิงไม่โดนหัวเออแค่นั้นแหละไปเองแค่นั้นแหละจบ
อ่ะฮิวฮิว <chuckles> ฮิวให้เขากัน
เฮ้ยยิงเขาก่อนเออ
เดี๋ยวแล้ว
ยิว
ฮิวฮิว <chuckles>
ฮิวฮิว โอ้ไม่น่าเลยแม่สาวน้อย
โอ้โหชีวิต แตกซะแล้วนี่ไม่ต้องแข่งกัน
ไอ้สัส
damage ที่1,800เอาเฮ้ยเกือบน้อยที่สุดนี่หว่า <laughs> รัดไปเยอะ
โห สามตัว damage 2,000
<laughs> รู้เลยว่าใครละ จบแล้ว